สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ บ้านสะพานเกวียนครับ บ้านหนองไฮ ตำบล หนองไฮอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ไปงานแต่งนะครับที่ อุบลมานะครับแล้วก็เลยแวะก่อนที่จะกลับบ้านครับอยู่ในเส้นสาย กันทะลักอุบลนะครับถ้าเกิดว่าผ่านจากเส้น24มานะครับเป็นถนนใหญ่ติดกับถนนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปทางศรีสะเกษจะเข้าอุบลเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากอุบลไปทางศรีสะเกษจะอยู่ด้านซ้ายมือ นี่ครับ บ้านสะพานเกวียนเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันก็จะเป็นในเรื่องของร้านอาหารสไตล์ที่เรียกว่ามันเป็นแบบธรรมชาติครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเผื่อหลายๆคนที่ ผ่านมาด้านนี้ครับจะได้ แวะเข้ามาดูภายในได้นะครับ เป็นแหล่งพักทานกาแฟเป็นแหล่งพักจอดรถสบายๆครับก่อนที่ เราจะเดินทางต่อไป โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันครับ ทางด้านนี้ครับ เดินเข้ามาก็จะมีจุดคัดกรองครับโดยการใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นในช่วงของฤดูทำนาตรงนี้จะเป็นเขียวขจีทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นแหล่งที่เรียกว่าการทำนาแต่ว่าช่วงนี้ก็จะปลูกปอเทืองครับเพื่อที่จะปรับสภาพดินนะครับข้างล่างก็จะปลูกผักอะไรต่างๆแบบนี้ครับ เกษตรผสมผสานประมาณนั้นแหละนะครับตรงนั้นก็จะเป็น นู่นสระน้ำด้วยมีสะพานแขวนถ้าเกิดว่าเราจะเดินเชื่อมไปด้านนู้นก็ได้ครับแต่ว่าผมพาทุกท่านได้มาดูบริเวณด้านนี้ก่อนครับบริเวณด้านหน้า บ้านสะพานเกวียนครับ บ้านสำโรงครับตำบลสำโรงโอ้ไม่ใช่ครับบ้านหนองไฮ บ้านหนองไฮตำบลหนองไฮอำเภอสำโรงครับจังหวัดอุบลราชธานีขับรถไปนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ นี่เวลาเราเดินผ่านมา ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งปอเทืองครับ ดอกก็จนกระทั่งออกลูกแล้วนะครับตามที่เห็น ถ้าเรามาในช่วงที่เรียกว่ามันเหลืองๆคงจะสวยนะครับ ประมาณนี้ เดินขึ้นมาครับก็จะมีบันไดเดินเข้าไปด้านล่างตรงนั้นก็จะเป็น ที่พักรับประทานอาหารชิวๆครับ มีอาหารตามสั่งมีเมนูหลากหลายด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะสั่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับสะพานเกวียน ก็มีเกวียนอยู่ เดินเข้าไปด้านในครับ เดินมาชมกันหน่อยครับก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับในจุดที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปจังหวัดอุบลราชธานีแวะทานกาแฟเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมุมทานกาแฟแบบชิลๆครับ มีหนองน้ำทำให้เรารู้สึกว่าเย็นๆสบายๆ ตามที่เห็นครับ ด้านนู้นก็จะเป็น สะพานแล้วก็แบบเป็นต้นไม้เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูนะครับ ข้างในนะครับถ้าเราจะเดินเข้าไปสั่งพวกกาแฟพวก น้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับ ที่รับประทานอาหาร ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ด้านนู้นกันนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับเราก็จะเดินทะลุไปด้านหลังได้ส่วนฝั่งด้านนี้ครับตัดเข้ามาหน่อย ทางด้านนี้โอ้โหมุมนี้ สุดยอดเลยนะครับ เดินเข้าไปดูกันครับ เนี่ย มุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมพักรับประทานอาหารชิลๆเลยนะครับ ใต้ร่มไม้ครับใต้บรรยากาศที่เรียกว่าเป็นแอร์แบบธรรมชาติ นี่ครับ สั่งอาหารมารับประทานได้ครับมีอาหารตามสั่งมีชาคงชาเขียวเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่เราจะไปนอนเล่นสบายๆ ฝั่งด้านนู้นครับ กลางทุ่งนาหาบรรยากาศยากนะครับที่จะเป็นบรรยากาศในเชิงแบบ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ หนวดฤาษีเขาฤาษีประมาณนั้นแหละนะครับ เห็นไหมครับที่นั่งรับประทานอาหารเป็นแบบนี้มองไปก็จะเป็นแบบทุ่งนา นี่ครับ ประมาณนี้เลย ต้นจามจุรีขนาดใหญ่ครับก็ออกแบบได้ดีนะครับสำหรับเจ้าของร้านเนี่ยพาทุกคนได้เดินมาดูกันเนี่ยหลังจากที่เราทานอาหารก็จะเป็นที่นอนเล่นพักผ่อนหย่อนใจด้วย เดินอ้อมไปอีกทีครับด้านนี้ ทำได้ดีครับ นี่ทางด้านนี้ โอเคเลยนะครับ มาจากอำเภอกันทรลักษ์นะครับ เข้าสู่จังหวัดอุบลเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับแต่ถ้าเกิดเราออกจากอุบลเข้าสู่อำเภอกันทรลักษ์จะอยู่ด้านซ้ายมือ เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งด้านนู้นกันนะครับ เดินไปครับ เดินไปดูกันหน่อยร้านอาหาร แบบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติครับ ลูกค้าแต่ละวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจ เวียนไปเวียนมารับประทานอาหาร พักผ่อนกินลมชมวิว เดินไปดูครับด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เกษตรผสมผสานครับมีการปลูกตะไคร้ มีนั่นมีนี่ครับเป็นผัก โอ้หลายอย่างอยู่นะครับ เดินเข้าไปครับ เป็นสวนตัวอย่างด้วยนะครับในการที่จะทำเกษตรผสมผสาน นี่ครับ กองฟางเล็กๆแม่ทำได้ดีครับกองฟาง ทางด้านนี้ก็จะเป็น อีกที่หนึ่งครับที่ จะนั่งพักรับประทานอาหาร เป็นกระท่อมเป็นกระท่อมแล้วก็ เดินขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น ที่เราจะนั่งรับประทานอาหารนะครับนี่ มีกองฟางสไตล์คันทรีครับ เดินขึ้นมาด้านบนกัน เนี่ยครับเป็นแบบนี้ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติครับหาได้ยากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขตแถวบ้านนอกเราก็ตรงนี้แหละนะครับ ลองแวะเข้ามาดูลองมาเยี่ยมชมได้ข้างบนก็จะเป็นน่าจะเป็นใบตาลหรือไม่ก็ใบจากนะครับในการที่จะ ทำเป็นหลังคามันจะไม่ร้อนนะครับถ้าเป็นหลังคาแบบนี้ไม่เหมือนกับพวกกระเบื้องหรือไม่ก็เมทัลชีตนะครับเพราะว่าเป็นแบบธรรมชาติ นี่ครับ โต๊ะอาหารแบบธรรมชาติครับ มองไปฝั่งด้านนี้ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย อาหารที่กินอร่อยก็คือ มีวิวแบบธรรมชาติแบบนี้เลยครับอากาศที่บริสุทธิ์ ทีนี้ไฮไลท์ของเราจะอยู่ด้านนู้นครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนู้นกันฝั่งด้านนู้น แวะกันเข้ามาได้ครับ โอเคเลยทีเดียว ทำได้ดีนะครับ เปลี่ยนที่นาให้กลายเป็น แหล่งท่องเที่ยวกลายเป็น สถานที่ที่เรียกว่าเป็นพักผ่อนของคนเดินทางเป็นที่พักรถเป็นร้านขายอาหารนะครับ อาจจะลงทุนเยอะหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็โอเคนะครับ มันในมุมมองของผมนะครับนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สวนปอเทืองไร่ปอเทืองประมาณนั้นแหละนะครับ โอ้บ้านต้นไม้ นู่นด้านนู้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้เขาก็ปลูกข้าวโพดนะ ข้าวโพดปลูกปอเทืองผสมผสานกันไปครับเวียนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ธรรมดาส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกับด้านนู้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ ก็ต้องมีทุนนะครับอย่างว่าต้องมีทุนครับถ้าไม่มีทุนทำไม่ได้ โอ้ มานอนเล่นชิวๆได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ ดูดีมากเลยครับ อยากจะไปทำ ไว้ที่ทุ่งนาสักกระท่อมหนึ่งนะครับนี่ เปผูกนอนเล่นสบายๆ ทางด้านนี้ครับก็จะเป็นชิงช้าให้เด็กนั่งเล่น กลางคืนเขาก็น่าจะเปิดนะครับ นี่ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะไปสถานที่ต่างๆก็จะมีป้ายบอกนะครับ ไปตรงไหนไปยังไงไปผาแต้ม 117.2 กิโล วัดปากแซงวัดหนองป่าพงโอ้หลายอย่างครับ 3,000 โบกน้ำตกสร้อยสวรรค์เขาพระวิหารไล่ไปเรื่อยๆครับจะไปเขาจะมีทิศบอกของเขาอยู่นะครับว่าเท่าไหร่ยังไง ทีนี้เราก็เดินขึ้นไปดูข้างบนครับมีประตูด้วยครับ ประตูปิดเปิดเข้าไปตรงนี้จะเป็นสะพานเชือกครับ ขึ้นไปดูด้านบนโอ้ ต้นจามจุรีครับคนที่เป็นเจ้าของนี่สุดยอดเลยครับกับความคิดที่ท่านได้ทำออกมาเพื่อที่จะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่ง แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูดีมากเลย เดินขึ้นมาครับ โอเคเลยนะครับหนึ่ง แหล่งที่นั่งทานกาแฟของ ภาคอีสานครับ ก่อนที่จะเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีครับเมืองดอกบัว นี่บ้านต้นไม้ครับสบายๆเลย วันนี้มากับ ลูกสาวมากับแฟนครับมา งานแต่งครับมากับชมพู่น้อยด้วย โอเคเลยนะฮะประมาณนี้ บรรยากาศโอเคเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มองไปรอบๆครับ ต้นไม้ ตามที่เห็นส่วนฝั่งด้านนู้นครับมองไปก็จะเป็น สะพานครับสะพานแขวนลงไปแล้วก็ติดถนน โอเคเลยนะครับ อีก หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวครับนี่ครับ
แม่หนูไปดูอาหารก่อนนะ
ครับผม ต้นไม้ ถ้าเป็นช่วงทุ่งนานี่ต้องบอกว่าเขียวขจีเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ โอเคนะครับก็ แวะมากันได้ครับมาพักผ่อนหย่อนใจหรือแม้กระทั่งจะมา ทานกาแฟครับนู่นด้านนู้น นี่ครับ โอเคเลยครับ ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับนี่ครับ ต้นไม้สบายชิวๆ